สวัสดีครับ วันนี้จะมา ตั้งตัวนาฬิกา สีดำนี่นะครับ หรือว่าจะเป็น ยักษ์ดำ นะครับ วิธีตั้งนะครับ เหมือนเดิมครับผม กดซ้ายมือด้านล่างครับ กดจนกว่าวินาทีจะกระพริบนะครับผม ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ กดจนกว่าวินาทีกระพริบ พอวินาทีกระพริบเสร็จ ให้กด ขวามือด้านล่างครับ เห็นไหมครับ ชั่วโมงครับผม ชั่วโมงครับ จะถึงที่สิบสองนะครับ ถ้าเป็นตัว P แต่ถ้าเป็นตัว H อย่างเงี้ย จะขึ้นถึงยี่สิบสี่ เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดกดไปยี่สิบสี่เสร็จ เปลี่ยนตัว A ตัว A หรือว่าตัว R เนี่ย จะขึ้นมาเป็นถึงแค่สิบสองเหมือนกัน หรือว่าถ้าเกิดใครตั้งเลยไป ก็ให้กด หลายหลายครั้งนะครับ ที่ว่าบอก บางทีบอกว่าตั้งเลยไปแล้วทำไมให้กดอีกนะครับ กดไปให้กลับมาอีกนะครับผม โอเคนะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ กดอีกทีครับ เห็นไหมครับ นาทีนะครับ นาทีกระพริบ ให้กดไปนะครับ ตามเวลาที่เราต้องการ พอนาทีกระพริบเสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วคือถ้าเกิด ใครใครพอก็ได้นะครับ ให้กด ตรงนี้นะครับ ซ้ายมือด้านล่างก็ได้ ถ้าเกิดว่าพอแล้วนะครับ ให้กดซ้ายมือด้านล่างนะครับ กดปุ๊บ จะเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผม โอเคนะครับ พอกดซ้ายมือด้านล่างเสร็จกลับเหมือนเดิม สมมติเอาเอาเอาต่อตรงตะกี้นะครับ เอาต่อตรงตะกี้นะครับ ตรงตะกี้คือตรงนาที นาทีกระพริบเสร็จปุ๊บ ถ้าเรากดต่อคือเรา เห็นไหมครับ ตัวข้างบนตัวนี้กระพริบนะครับผม อย่างนี้ถ้าเกิดเราไม่รู้เราให้เรากดดูนะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นถึงแค่สิบสองเงี้ย คือเป็นเป็นเดือน พอถ้าเกิดเป็นเดือนเสร็จปุ๊บ ให้กดอีกที ถึงสามสิบตรงเนี้ยเป็นวันที่ เป็นวันที่นะครับ ตรงนี้จะเป็นวันที่ พอกดวันที่เสร็จปุ๊บ กดอีกทีเห็นเห็นกระพริบไหมครับ ที ยู นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นวันนะครับผม เป็นตัวย่อของวันนะครับ วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับผม ตัวย่อนะครับ กดเรื่อยๆนะครับผม พอกดเสร็จปุ๊บ พอเรากดอีกที วินาทีจะมากระพริบใหม่ ให้เรากดรันตรงนี้นะครับ ต้องกดหมดตรงนี้นะครับ กดซ้ายมือด้านล่างนะครับ เพื่อเป็นการหยุดนะครับผม กดนะครับ เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะหยุด แล้วก็จะเป็นตรงเหมือนที่เราตั้งไว้ ถ้าเกิดเราตั้งเลยหรือตั้งอะไร ให้กดไปให้ผ่านไป แล้วก็กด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 จนกว่ามันจะกลับมาอีกครั้ง คือหลายคลิปนะครับที่น้องๆคอมเมนต์มาบอกว่าให้เวลาตั้งเลยให้ตั้งยังไง ให้กดกดเลยก็กดผ่านไปแล้วครับ กดผ่านไปจะวนมาที่เก่านะครับผม โอเคนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ จะมีตั้งตั้งตั้งเวลา กับตั้งวินาทีอะไรอยู่ข้างในอีกนะครับผม ตั้งวิเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตั้งตั้งเวลาอะไรตั้งอะไรเดี๋ยวจะทำลงเป็นคลิปต่อไปให้ดูนะครับ มีตั้ง ตั้งปลุก ตั้งจับเวลา มีหลายอย่างครับ คอมเมนต์ดังละ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ทำคลิปหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ